เรายิ่งโต ก็ยิ่งมีอะไรหนักหัวกันขึ้นทุกคนเลยนะโยม สมัยตอนเด็กๆมีอะไรหนักหัว คือหนักหัวใจ หนักหัวคิด ก็เอาไหล่แม่เป็นหัวนอน มาซบที่ไหล่แม่ทุกที ความหนักที่หัวก็เบาลงตั้งเยอะ ไปโรงเรียนแล้วเพื่อนแกล้งกลับมา มาซบที่ไหล่แม่ ที่มันหนักอยู่ในหัว กำลังโกรธเพื่อน ซบแล้วแม่ก็บอกว่าให้อภัยเขาเถอะลูก ไม่เป็นไร อย่าไปทำอะไรให้เขาจะต้องแกล้งครั้งต่อไปนะลูก มันก็เบาหัวคิดเราไปตั้งเยอะ กลัวหมากลัวแมว กลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง ก็มาซบที่ไหล่แม่ ความกลัวในหัว ความหนักในหัวที่หนักด้วยความกลัว ก็เบาลงได้ตั้งเยอะ แต่ตอนนี้เรายิ่งโตขึ้น มีอะไรหนักหัวหลายอย่าง ที่ไม่อยากให้ไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเลย เพราะการที่เราไปมีคนอื่นเข้ามาในครอบครัว ไปเป็นเขยเขาสะใภ้เขามีลูกมีหลาน เราก็เลือกของเราเอง เรากำลังหาคนที่มาทำให้เราต้องหนักหัวเอง ก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องที่หนักบนหัวเรา จะต้องเป็นหนักบนไหล่แม่เพิ่ม พอลำพังชีวิตเขาแก่เฒ่าเขาก็หนักพอแล้ว ถ้าหากวันนี้ รู้สึกว่าชีวิตมีอะไรที่มันหนักหัวเหลือเกิน ที่พ่อแม่ให้เราได้เอาหัวไปหนุน ให้เอาหัวไปเกยไหล่ ซบไหล่พ่อแม่เมื่อตอนเด็กๆนั้น ก็มีคำสอนที่ออกมาจากปากไม่ใช่น้อย เอาคำเหล่านั้นแหละ เอามาทำให้วันนี้หัวคิดของเราไม่ต้องหนักอีกต่อไป เอาคำสอนที่ดีของพ่อแม่นั่นแหละ เอามาทำให้หัวเรา เบาขึ้นทุกวันทุกวัน และอย่าเอาเรื่องหนักหัวของเรา ต้องเป็นหนักหัวไหล่ของพ่อแม่กันอีกต่อไปเลย ถ้าพ่อแม่ไม่มีศีล ก็ชวนท่านมีศีล ท่านไม่มีธรรมะ ก็ชวนท่านศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เป็นการตอบแทนบุญคุณชั้นเลิศจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ วันนี้วันแม่นะโยม ใครมีอะไรหนักหัว จะหนักหัวคิด หนักหัวใจ ขอให้ตั้งใจบริหารชีวิตไป ด้วยการมีสติปัญญา ลูกกตัญญู ไม่เห็นมีชีวิตใครตกต่ำสักคน ขอให้เจริญเจริญเถิดสาธุชน เจริญพรวันแม่ เสาหินเสาไม้เสาปูนเสาเหล็กที่ว่าหนัก คงไม่เคยมีสิ่งไหนรับน้ำหนัก เท่ากับคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว หนักจริงๆนะโยม เสาต่างๆอย่างมากก็แค่รับน้ำหนักตรงๆแต่คนที่เป็นคนที่ซื่อตรง และรู้สึกว่า ทุกอย่างของครอบครัวที่จะต้องแบกรับน้ำหนักไว้เป็นหน้าที่หลักของเขา บางบ้านก็มีแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวที่พาลูกๆทุกคนรอดมาได้ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบกรับน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน กับการที่จะต้องรู้จักเอนซ้ายเอนขวา ในเวลาที่น้ำหนักถ่ายเอนไปทางซ้ายทางขวา จะต้องใช้ศิลปะมากน้อยแค่ไหน จะต้องรับน้ำหนักเรื่องที่มันสุมอยู่ในหัวใจตัวเองมากน้อยแค่ไหน จะต้องแบกรับน้ำหนักเรื่องต้องกินต้องใช้มากน้อยเพียงใด บางทีเสาไม้เสาปูนเสาเหล็กที่ว่าแบกรับน้ำหนักก็คงไม่เคยรู้หรอกว่าเสาหลักของครอบครัว เขาแบกรับน้ำหนักมากกว่านี้และต้องมีศิลปะที่ดี มากน้อยเพียงใดไม่งั้นคงพาทุกคนรอดตายมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แน่ๆ จึงควรให้ความสำคัญกับคนสำคัญ กลับมาดูว่าบัดนี้ เราได้ทำให้เสานี้หนักมากเกินไปหรือเปล่าเสาหลักของครอบครัว มีความสำคัญนะ บางบ้านที่มีพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือจะเลี้ยงมาด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็เหมือนกับเลี้ยงอยู่คนเดียวอยู่ดี บางทีบางคนก็กลายเป็นภาระเพิ่มมากกว่าการที่จะเลี้ยงลูกด้วยซ้ำ สามีภรรยาบางบ้าน ก็กลายเป็นภาระของกันและกันแต่เสาหลักของครอบครัวใครๆก็รู้ดี ว่าน้ำหนักที่ต้องแบกรับตรงนี้มันมากมายมหาศาลแค่ไหน ให้มีสติในการแบกรับน้ำหนักต่อไป เมื่อคิดจะสร้างน้ำหนัก ก็ต้องยอมรับที่จะต้องแบกน้ำหนัก และจะต้องมีความรักที่ซื่อสัตย์ ต่อการที่จะแบกน้ำหนักที่ตัวเองสร้างขึ้นนั้นด้วย ขอให้ตั้งใจแบกน้ำหนักอย่างมีศิลปะต่อไป อย่างน้อยอะไรๆที่จะต้องแบกข้างหน้าที่ว่ามันหนักหนา มันอาจจะไม่หนักเท่าเก่าเพราะเราแบกหนักๆจนชิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ถ้าน้ำลายคนที่เขานินทา นำมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟในการดำรงชีวิตของเราไม่ได้ ก็อย่าไปมัวอาลัยอาวรณ์เสียอกเสียใจกับคำนินทาทั้งหลาย เอาเวลามาทำมาหากินเพื่อให้เกิดเงินในการที่มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟจริงๆก็จะดีเหมือนกันนะโยม ในแต่ละวันคงหนีไม่พ้นลมปากของคน ที่พัดให้เราต้องเซซ้ายเซขวาแต่ถ้าเรามั่นใจว่าน้ำลายของใคร ก็ไม่สามารถที่จะนำมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟในการดำรงชีวิตได้ เก็บแรงเก็บใจ ให้มันยังใสสะอาดในการทำงานด้วยพละกำลังอย่างเข้มแข็ง เอาแรงลมปากของใครทั้งหลาย อย่าให้เซ หรือถ้าจะเซ ก็เซไปข้างหน้าอย่างน้อย ก็ยังไปข้างหน้าได้หลายก้าวจากแรงเซที่เราถูกลมปากของเขากระตุ้นให้เราต้องไป ถ้าค่าน้ำค่าไฟที่ยังต้องกินต้องใช้ ยังจ่ายด้วยน้ำลายของคนนินทาไม่ได้ ก็เก็บหัวใจตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อที่จะไปหาค่าน้ำค่าไฟมาจ่ายในการดำรงชีวิตของตัวเองให้ได้จริงๆก็ดีเหมือนกันนะโยม ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ โอ้นี่ขนาดว่า safe นะอาตมาว่า ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่าบางคู่กรณีเขาจะยอมแขวนนวมให้กันบ้างไหม หรือเขาจะยังใส่นวมให้กันอยู่เรื่อยๆแต่บางคู่เขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้วชกกันจนเหนื่อย ไอ้ที่ชกกันมาเรื่อยๆขอแขวนนวมก็แล้วกันนะพี่นะ เห็นนวมของเด็กๆที่ซ้อมๆกันแล้วก็มีเศษฝุ่นติดอยู่เยอะนี่แสดงว่าเริ่มแขวนนวมแล้ว ยกตัวอย่างนะโยมนะเปรียบเทียบกับ การทะเลาะกันในบ้านในที่ทำงาน การมีปัญหากันด้วยเรื่องของอารมณ์ต่างๆหลากหลายนะเรื่องของอารมณ์ที่มากระทบสารพัดที่จะกระทบในแต่ละวันแต่บางคนก็รู้ว่าเราก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่นะแต่ขอซอฟๆแล้วกัน ไม่ถึงขนาดกับเอาเป็นเอาตายแต่บางคน ก็สวมแค่ถุงมือซัดกันจนปากแตกตาบวม นะเรียกว่าในที่ทำงานในโยมกระทบกระทั่งกันทางอารมณ์ทางสายตา ทางความคิดทางอะไรแบบใส่กันแบบเต็มๆแต่บางคนก็รู้อยู่ว่าเราก็ ยังมีโกรธอยู่นะ ยังอยากจะใส่แกบ้างเหมือนกันนะแต่ก็ขอแบบนมๆแล้วกันนะเซฟให้หน่อย อย่างน้อยๆก็ยังไม่เจ็บอะไรมากนัก จริงๆก็เป็นแบบนั้นเลยโยมแต่จริงๆแขวนนวมดีกว่าไม่ควรที่จะไปกระทบกระทั่งอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรกันทั้งนั้นเลยในที่ทำงานในบ้าน เกิดมาเจอกันแล้วพ่อแม่เกิดมาเจอกันแล้วลูกหลานเกิดมาเจอกันแล้วพี่น้องเกิดมาเจอกันแล้วอะไรอภัยกันได้ก็อภัยกันไปแขวนนวมไม่ต้องกระทบกระทั่งหัวใจกันได้ก็ดีนะ ไม่ต้องไปเจ็บเนื้อเจ็บตัว เนี่ยแต่ละหมัดที่โดนเข้าไปเนี่ยโยมโอ้โหนี่ขนาดว่า safe นะอาตมาว่า ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยังเอาเรื่องอยู่นะ แล้วถ้าหมัดจริงขึ้นมานี่นะ เตะซ้ายของตะวันฉายขึ้นมานี่อาตมาไม่รู้เหมือนกันว่า ตายคาเท้าเขาได้เหมือนกัน ฉะนั้นก็ขอให้เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยว่าถ้าวันนี้ชีวิต ยังอาจจะต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง สวมนวมให้กันก็ดีแต่แขวนนวมดีกว่าแขวนนวมดีกว่า นะไม่กระทบกระทั่งเลยก็ดี แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆยังไงก็ ซอฟๆกันมานั่งคุยกันนะ เอามือแตะกันเล็กๆน้อยๆให้รู้ตัวว่าอย่างนี้ไม่ดีนะล้ำเส้นกันไปแล้วนะเกินไปแล้วนะอย่างนี้ ก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆอย่าถึงขนาดกับ ใส่ถุงมือแล้วชกกันด้วยมือแข็งๆเนี่ยลำพังมืออย่างเงี้ยโยมอาตมาว่านะ โอ้ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็เบาหน่อย แต่ไม่ชกกันเลยก็ดีกว่าเยอะ ก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจแขวนนวมได้ก็ดีเพราะชีวิตนี้ ได้เกิดมาเจอกันแล้วรักกันเมตตากันไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ หลังพิงเสา เราเรื่องราวในเช้านี้ ว่าถ้ามีลูกหลานดี ก็ยิ่งกว่ามีทรัพย์ที่มากหลาย มีลูกหลานที่พอ พึ่งพากันไป พอเหนื่อยกายเหนื่อยใจได้พักพิงบ้างก็ยังดี แต่ถ้ามีลูกหลานพึ่งพาไม่ได้ ต่อให้มีทรัพย์มากหลาย ก็หายหนี เขาได้ทรัพย์ เขาก็ไม่ใยดี เห็นต้นเสาในเช้านี้มีข้อคิด ขอเจริญพรเป็นกำลังใจเช้านี้สักเล็กๆน้อยๆว่า บิณฑบาตกลับมาเสร็จแล้วก็มานั่งหลังพิงเสาว่า เดินไกลๆช่วงหน้าฝนนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องประคองทั้งร่มมือหนึ่งแล้วก็ถือกับข้าวอีกมือหนึ่ง แล้วมือหนึ่งก็จะต้อง เปิดจีวรเพื่อที่จะเปิดบาตรฝาบาตรก็จะร่วง ต้องประคองต้องเก๊กนะเส้นอยู่ในเนื้อในตัวนี่พอสมควร แต่พอได้หลังพิงเสาก็รู้สึกค่อนข้างสบายหน่อย นี่ถ้าเป็นเสากลมๆนะหัวจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ ก็นึกเปรียบเทียบว่า ถ้าเสากลมเนี่ยหัวก็ตกแป๊กไปฝั่งโน้นนะหัวก็ตกแป๊กไปฝั่งนี้ มีเสาเหลี่ยมก็ยังพอนะยังพอที่จะ อิงได้หลายจุด นึกถึงลูกหลานนะโยมบางบ้านมีลูกหลานแบบพึ่งพาไม่ได้เลย พยายามไปประคองให้ยืนก็ล้มแผลประคองให้ยืนก็ล้มแผล ไม่รู้เมื่อไหร่จะยืนได้ตัวเองสักที จะยืนได้ด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สักพักหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะยืนได้ตัวเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าจะประคับประคองได้อีกสักนานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะหรือว่าจะต้อง นะรอให้พ่อแม่ตายก่อนแล้วมาขายสมบัติกิน ก็ไม่รู้ เนี่ยบางทีเนี่ย ประมาณนี้คือถ้าเราบอกว่าเด็กตื่นสายอย่าไปบอกว่าเด็กไม่ดีบางทีงานของเขามันต่างจากเรา งานของเขาทำงาน ตอนในช่วงหัวค่ำถึงกลางคืนดึก แล้วเขาตื่นสายมันก็อาจจะตื่นสายนิดนึงไม่เป็นไร งานถ้าเด็กตื่นสายวัยรุ่นตื่นสายอย่าไปว่ากันโยมเพราะงานบางทีมันต่างกัน บางทีเราแบบในวัยของคนเฒ่าคนแก่แบบเราเนี่ย นะเราก็ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็หลับแล้วในสมัยคนสมัยก่อน ทุ่ม 2 ทุ่มก็หลับแล้ว แต่เด็กสมัยนี้เขาต้องทำงานคอมทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ขายไลฟ์ ขายของหรือว่าทำงานแบบมันต้องใช้ช่วงเวลากลางคืนแล้วตื่นเช้ามาเขาอาจจะตื่นสายบ้างอะไรบ้าง มันคงเป็นเรื่องธรรมดาของคนในยุคสมัยนี้ แต่คำว่าขี้เกียจเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าตื่นสายคนตื่นสายไม่ได้ขี้เกียจ คนตื่นสายไม่เสมอไปว่าจะเป็นคนขี้เกียจ แต่เราก็มาพิจารณาดูว่าความขี้เกียจเนี่ย จนบางทีพ่อแม่อึดอัดใจว่าเมื่อไรจะโตสักที เมื่อไรจะยืนได้ด้วยตัวเองสักที ต้องรออีกสักกี่ปีจึงจะโตหรือว่าต้องรอให้พ่อแม่ติดเตียงซะก่อน นะแล้วจึงค่อย มาเริ่มจริงจังกับการ หาอาชีพที่มันจริงจังหาอาชีพที่มันมั่นคง เอานะเช้านี้ก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กน้อยว่าต้นเสาต้นหนึ่งมันก็คงจะเหมือนกับลูกหลานบางบ้านนะโยมที่ พอพึ่งพาได้ พอพึ่งพาได้นะแต่บางบ้านก็พึ่งพาไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้จะพึ่งพาได้เมื่อไหร่ด้วย อันนี้ก็แนวแนวบ่นนะเช้านี้แนวแนวบ่นงั้นลูกหลานบางบ้านนะต้องรีบโตนะต้องรีบโตต้องรีบมั่นคงเหมือนกับเสาต้นนี้ให้ได้ นะเสาเนี่ยรับทั้งศาลานะถ้าเสานี่หักไปสักเสาสองเสานี่ศาลาทั้งศาลานี่เสียสมดุลทันที อาจจะไม่พังแต่ว่ามันก็ นะสมดุลเสียไปเลย งั้นต้องรีบปักหลักให้มั่นคงให้เข้าไว้อย่าปักขี้เลน คือถ้าเด็กสมัยนี้เขาเปลี่ยนงานบ่อยเปลี่ยนงานโน้นเปลี่ยนงานนี้บางทีก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่างานของเขามันมีให้มีตัวเลือกหลายอย่าง เขาอาจจะจับงานนี้หน่อยจับงานนี้นิดเพื่อดูก่อนว่าตัวเองจะไปสายไหนจะไปทางไหนเพราะมันมีงานหลายชนิด อย่างสมัยก่อนเรายังเด็กๆงานสมัยนั้นมันก็มีให้เลือกไม่เยอะ มันก็อาจจะจับอย่างเดียวแล้วก็จับกันยาวทั้งชีวิตเลย แต่เด็กสมัยนี้เขาก็อาจจะจับนู่นนิดจับนี่หน่อยลองดูลองดูเป็นการลองดู ดีกว่าไป บนบานศาลกล่าวดีกว่าไป อ้อนวอนบวงสรวงขออะไรแบบเพ้อเจ้อ แต่เขาลองทำดูว่าอันเนี้ยจริตเขามันไม่ใช่อันนี้จริตเขาได้อันนี้จริต ไม่ได้ลองบวกลบคูณหารกว่าจะจับงานได้จริงๆอาจจะเป็น สักช่วงวัยหนึ่งก็ต้องคอยให้กำลังใจกันไป งั้นเด็กๆนะวัยรุ่นหรือคนวัยทำงานรีบตั้งหลักให้เร็วนะโยมพ่อแม่แก่ไปทุกวันทุกวันโอกาสได้มาเจอกันแล้ว ก็พยายามเลี้ยงดูกันไปอย่าปล่อยให้ชีวิต จะต้องถูกเขาเลี้ยงอยู่ฝ่ายเดียว นะขอเป็นกำลังใจวันนี้เดี๋ยวจะได้ฉันเช้า เดี๋ยวเขาสำหรับฉันเช้าตรงนู้นก็ วันนี้ฝนตกได้ข้าวมาไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอฉันพระอาจารย์จะบิณฑบาตแค่พอฉันประมาณ4บ้าน เอาแค่พอฉันเช้า เพราะว่าเดี๋ยว ทุกวันพอฉันเช้าเสร็จก็จะต้องออกไปบรรยายธรรมไปจันทบุรีบ้างระยองบ้างชลบุรีบ้างส่วนใหญ่ก็จะไปฉันในที่ที่บรรยายธรรมแต่ละที่ ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง กลับมาถึงวัดพอดี นะลงรถมาก็ มาเห็นกองอิฐที่วางอยู่หน้าห้องน้ำตรงนี้ เห็นอิฐก็นึกถึงคำว่าอิจฉา น้ำหนักเยอะนะ ถ้าหากว่าถืออิฐนานๆก็น่าจะมีน้ำหนักเยอะอยู่ นึกถึงคำว่าอิจฉา เวลาพอเห็นใครเขาดีกว่าแล้วก็ตาร้อน ความอิจฉาตาร้อนเนี่ยโยมมันมีน้ำหนักของ มันมีน้ำหนักที่ไปกดทับ ความรู้สึก ต่างๆเยอะเลยนะ แทนที่ชีวิตมันจะดีขึ้นกว่าเดิม ก็ไม่ดีกว่าเดิม ความอิจฉามันทำให้ ไปกดทับแทนที่จิตมันจะโปร่งๆเบาๆสบายๆเห็นอิฐก็ทำให้นึกถึงคำว่าอิจฉา อิฐมีน้ำหนักเยอะ นะหนึ่งก้อนก็มีน้ำหนักน้อยหน่อย5ก้อนก็เยอะอีกหน่อย 20-30 ก้อนก็ เยอะ 2-3 มือยกไม่ไหว ก็นึกถึงคำว่าอิจฉา งั้นถ้าวันนี้ ใจเรามันแอบมีอิจฉาคนอื่น ตรงนี้คือความน่ากลัวนะโยม นะแอบอิจฉาเขาเล็กๆอยู่ ต้องฝึกจิตให้มีมุทิตาบ่อยๆมากๆมุทิตาพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เวลาเห็นใครเขาได้ดีก็ ปลาบปลื้มยินดีกับเขาอนุโมทนากับเขา มุทิตากับเขา เวลาเราเลื่อนไปในฟีดใน Facebook ในช่องทางโซเชียลมีเดียเห็นใครเขา กำลังประกาศความดีของเขา ซึ่งจริงๆความดีของคนเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะประกาศในสื่อโซเชียลได้ นะเห็นใครเขาพูดถึงความดีประกาศความดีก็อย่าไปว่าเขาอวดอย่าไปอะไร นะแล้วเราก็ไม่ตาร้อนกับใครเขาด้วย แต่เราจะรู้สึกว่า เราจะต้องชื่นชมยินดี เพราะอย่างน้อยๆเราก็จะเห็นว่ามันมีคนที่ได้รับประโยชน์จากความดีของเขาจะมากจะน้อยยังไงก็มีแหละ มีคนที่ได้รับประโยชน์ แต่ถ้าอิจฉาก็นึกถึงก้อนอิฐ นะเห็นอิฐนี่ก็นึกถึงคำว่าอิจฉาถ้าอิจฉาเมื่อไร มันก็มีน้ำหนักที่จะต้องแบกรับแล้ว แต่ถ้าไปแบกรับนานเกินไปมากไปตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมันคงจะวุ่นวายเยอะทีเดียว ถ้านั้นคืนนี้ นะก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายนะเราทุกท่านมาร่วมกันพิจารณาธรรมะ นะพิจารณากับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอะไรที่มันสอนใจเราได้บ้าง ก็เอามาพิจารณามาสอนใจ วันนี้ก่อนที่จะ เข้าที่พัก นะเห็นอิฐก็ทำให้นึกถึงคำว่าอิจฉา ก็ต้องแบกรับน้ำหนักกันไป งั้นใครอิจฉา ก็ยังคงจะต้องแบกน้ำหนักกันอีกเยอะ แล้วยิ่งถ้าตาร้อนเข้าไปด้วยโอ้โหทั้งแบกรับน้ำหนัก ลิ้นก็จะพันกันซะแล้ว แบกรับน้ำหนักด้วยนะแล้วก็ยังอีกทั้ง ต้องมีความร้อนเนื้อร้อนใจนะร้อนตัว หนักเข้าไปอีกด้วย ก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆกับกองอิฐที่เห็น กองอิฐไม่ใช่กองอิก <coughs> ลิ้นจะแข็งๆวันนี้ <laughs> พูดแปลกๆอนุโยมนะก็อนุโมทนานะวันนี้โรงเรียนวัดโขดใต้ เมื่อวานวัดโขดทิมทาราม วัดโขดใต้นี่ก็จะมีชื่อโรงเรียนชื่อสวยมากเลยนะ โรงเรียนนคร เทศบาลนครระยอง วันนี้เด็กๆประมาณ450คนก็ได้ฟังธรรมะตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 4 โมงเย็น พระอาจารย์ก็ พูดอยู่รูปเดียว ก็ถือว่า <coughs> เจ็บคอไปหมด เรายิ่งไปอยู่ในห้องแอร์นี่ไม่ค่อยถนัดเลยกับห้องแอร์ ก็มีอาการคันคอแล้วก็หนาวๆตอนนี้อาการเหมือนคนเป็นไข้ทุกครั้งเลยเวลาพอออกจากห้องแอร์มา นั่งรถกลับมาอีก3 ชั่วโมงมาถึงตราด ต้องอนุโมทนากับโรงเรียนเทศบาลนครระยอง แล้วก็โยมช้าง ที่เป็นสารถีอาสาขับรถฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งเขาก็รู้ว่าพระอาจารย์ พอโยมเขาถวายปัจจัยมาเป็นการเทศเราก็จะต้องหาช่องไปว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหนที่เราจะไปทำได้บ้าง ก็เหมือนกับร่วมอุดมการณ์กันไม่มีใครเป็นลูกจ้างไม่มีใครเป็นเจ้านายไม่มีใครเป็นลูกน้อง ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตามเพียงแต่มีแต่เพื่อนร่วมเดินทางแค่นั้น นะก็อนุโมทนาบุญกับการสร้างความดีในแต่ละวัน เลิกอิจฉาไม่อิจฉาถ้ากำลังจะอิจฉา ก็ต้องตั้งสติ นะว่าพิจารณาเห็นโทษของความอิจฉา ว่าชีวิตมันหนักชีวิตมันรุ่มมันร้อนอิฐมีน้ำหนัก1ก้อน5ก้อน10ก้อน100ก้อนน้ำหนักยิ่งเพิ่มมากขึ้นสะสมความอิจฉาตาร้อนไปเรื่อยๆมันก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆชีวิตก็ไม่รู้จะได้เบาเมื่อไหร่สักที เราทุกคนต่างไม่มีใครสมบูรณ์ และถ้าทุกคน เอาความไม่สมบูรณ์ของกันและกัน ไปกระแทกอารมณ์ใส่ซึ่งกันและกันแล้วเมื่อไรโลกเราจะสมบูรณ์เสียที ถึงมันจะไม่สมบูรณ์แต่เราก็จะทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มันจะสมบูรณ์ได้ในความไม่สมบูรณ์นั่นแหละ ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันนี้อายุวันโนสุขังพลังเทิน